แถมแถม
เต็มเต็ม
วันนี้ นะคะเราจะไปซื้ออาหารทะเลสดๆบางแสน
อยู่ไส อยู่บางแสน ไปตลาดอ่างศิลา
คุณ
บางแสน คุณแม่อยากกินปู ปูโตใหญ่ๆ
มีปลาหมึกทอง
มีหอยน้ำเด้
เรือมันมีเอง
แจ่มเต็ม
ไปเล
ไปกันเลย
ย
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ตลาดเลยเด้อจ้าบรีวิวเด้อจ้าเพราะว่ามื้อนี้เฮาแล่นถนนสาย หมาย มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ชลบุรี ไปลงบางแสนเลย แล้วก็สิแล่นตัดเส้นอ่าลงวนมอเตอร์เวย์เสร็จปุ๊บเข้าเส้นบางแสน บางแสนเขาผ่านตรง สะพานข้าวหลามแล่นตรงไปเรื่อยๆแล่นตรงไปเรื่อยๆเลย ก็จะจนสุดจนสิฮอดไอ้อันหาด บางแสนนะจ๊ะแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลียบแล่นเลียบไป ไปปลายทางคือ ตลาดเอ่อตลาดเก่าอ่างศิลา ใช่ จี พี เอส พาไปถูกต้องเลยแหละ ตลาดเก่าอ่างศิลา เดี๋ยวเราไปเบิ่งในตลาดกันนะจ๊ะ ไปกันเลย
ไป
โอเคยัง แทม <laughs> มาดูกันว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ยปลาทูหอม ปลาทูหอม ห้าสิบบาท อันนี้ยังไม่กินเอาไว้ก่อน เอียงนี่ ปลาหมึก ปลาหมึกนะจ๊ะ นี่ ปลาหมึกปลาหมึก กิโลหนึ่งเนาะ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกสอกค่ะปลาหมึกสอกนี่มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้า ปลาหมึก ยังอีก อันนี้อะไรอันนี้ปลา ปลากระพง เนี่ยสิละลายแล้วเด้อ นี่อย่างเนี่ย ซื้อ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  โอ้นี่ปลาหมึกคือกันนี่หมึกหนวดนี่ หมึกหนวด นี่ย้ำพามาเบิ่งไกลๆนี่นะนี่ นี่หมึกหนวด มาผัดกับเพรานี่เว้ยยังแซ่บเด้อนี่ หมึกหนวด นี่อย่างอีกนี่อย่างนี่ ว้าย ของแซ่บตัวนี้พี่น้อง ก้ามปู คือจะมีเหล็กเนาะ นี่เขาซื้อก้ามปูนี่มานี่ ว้าว ก้ามปู อันนี้ร้อยสี่สิบบาทโลหนึ่ง ร้อยสี่สิบบาท นี่กระปูคือกัน นี่ก็กระปู นี่กระปูอันนี้โลเท่าไหร่ฮะ สามร้อยบ่
สามร้อยห้าสิบ
โอ้ยดู เลือกลายถึกบ่ง
บอกว่าให้เลือกเอง
เขาก็เลือกเองนั่นล่ะนี่เนี่ยเอาแต่ตัวแม่มามันนอกเบิดแล้วปูเป็นเป็นนั่นแต่ว่ามันนอกเบิดแล้วนี่ นี่ นี่ปู
ปลาตัวใหญ่
อึบ ฮะ
ตัวละห้าร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้า
ใส่หนางตัวเบิ้งเอาใส่หนาง
ว้าว ใหญ่กว่าหน้าเมียอีก นี่ อย่างนี้
ใส่หน้า
จึ๊ก นี่ ได้มาสามตัว เนี่ย นี่ อันนี้แม่เลือกมา อันนี้เฮาก็เลือกคือกันนี่มันตัวผู้วิธีเบิ่งปูเนี่ยอันนี้ตัวผู้เนี่ย เนี่ยกระดองนั่นนี่ตัวผู้
เบิ่งลายก็ได้
บ้านเฮาบ้านเฮาให้เบิ่งแนวนี้อันนี้ตัวแม่ นี่ตัวแม่เบิ่งจังซี่นี่มันสิมีกระดองสิ
ปูทะเลปูทะเลเบิ่งลายดีกว่า
นี่ โอ้ยมันบ่คือกันเนี่ยเนี่ยตัวแม่ อันเนี้ยตัวผู้กระดองมันสิบ่คือกัน เราจะกินปูแค่สามตัวมื้อนี้ สามตัวนี่ มันคือปูเด้อจ้านี่อีหยังนี่ โอ้ยอันนี้กุ้ง กุ้งไล่ มา กุ้งไล่มา แล้วมันกระต่ายออกจากบ้านเลย กุ้งไล่มา ประมาณนี้ ปึ๊บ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 นี่ กุ้งเอาไว้กิน อุ้ยอันนี้มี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  อันนี้ของชอบของชอบ ของชอบอีฟ้า หอยหวาน <laughs> ของชอบเธอเลยหอยหวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจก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 หอยจกหอย จกหอยหวานนี่
ของแท้ อืมของแท้
อืม วิธีดูหอยหวานกับหอยหมากไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นหอยหวาน
อืมนี่หอยหวาน
ลายลายจะเป็นจังซี่จุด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 
อืมเออนี่
อันนี้ก็หวานอยู่นะไม่ใช่หอยหมากนะหอยหมากมันจะเป็นลายแบบตรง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 อย่างเงี้ยเนี่ยลายจะคล้ายๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นหอยหมาก
อืม อืม
ถามแม่ถามแม่แม่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรอกแต่แม่ชิมบ่อย
จักแล้วเขาลากได้อยู่เนาะเรารู้จักนี่เด้ของแท้เลยนี่จั่งซี้
เนี่ยอย่างเงี้ย หอยจ้ะหอย อ่ะโอเค แล้ว มื้อนี้เฮาสิกินปูกินปลาหมึกกินหอย กินก้ามปู กินก้ามปูหวาน แบบนี้นะจ๊ะกิ้วกิ้วกิ้วก้ามปูได้ไปได้ได้ก้ามปูมานับมือเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่เขาจะกินกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อ โอเคจ้า ไปกันเลย สวัสดีจ้านี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเฮ็ด เหลาเลเหลาเลวันนี้เราจะทำเหลาเลสัก เหลาเลสองตัว
อ้วนเท่าไร
จริงเหรอ
เหนียงก็มีเด้อแม่
<laughs> ก็อย่าถ่ายให้เห็นเหนียงสิคะ
<laughs> นี่นะคะก็มีส่วนที่นึ่งแล้ว
เหลาเลสองตัว
สองตัว
ตำตำส้มตำเหลาเลรู้จักไหม โอ้ค่ะบักเขีย
อันนี้คืออะไร
อันนั้นคือหอยนางรม
หอยนางรม
ผมนางรอย เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดดูได้เลยจ้า ขากล่องแม่ไปใส่วะ
จ้า แล้วนะจ๊ะ
แผ่นแผ่น
แต่มันปูมัน
นี่โอ้ยฮอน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  ฟู จานนี้
ตัวอะไร
จานนี้คือปูหนึ่ง
ปูหนึ่ง
ปูหนึ่งจ้า
หนึ่งปู
เพราะว่าแม่อยากกินแม่ก็เลยต้องจัดหนักจัดเต็มจ้า หน้ามันเลย ร้อนเสร็จจ้ะหนึ่งจาน
กิ้วกิ้
อันนี้
ว
สำหรับตัวใหญ่ๆ
สามตัวร้อยไม่ใช่
วายสามตัวพันจ้า
ใช่จ้าสามตัวพันกับ
แพม
หน้าคุณแม่ที่เขาอยากกินนะคะก็ว่าทำไมมันถ่ายไม่ได้มันซูมนะคะทุกคน เราเปิดซูมไว้นะ นี่ก็คือแบบยั่วยั่วจ้า
ยั่วๆนะจ๊ะ ปูเรียงกระดาน
แถวตรง
ทั้งหมดแถว
อุ้ย <laughs> ปูยังไม่ตายนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันเล
เสร็จแล้วจ้า
ย
ต่อไปนะคะเราจะมานึ่งก้ามปู ปูเนื้อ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 ฟองแวบฟองแวบฟองแวบนี่
อืม
อันนี้
กล้ามใหญ่มาก
เบอร์นี้ร้อยสี่สิบบาทจ้าร้อยสี่สิบบาทเขาสิเนี่ย
ลงไปแล้ว
โอเค
จริงๆอันนี้ไม่ใช่ครัวมาตรฐานนะครัวมาตรฐานอยู่ข้างในนู่น
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะตำเหลาเล่อีกครกหนึ่งโอเคแหละ กินสามคนไป
เฮียส่งมาอยู่นะคะทริปนี้ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
โอเคจ้ะ ทำเหลาเล พริก ยี่สิบเม็ด
โอ้เยอะ
อันนี้ผงนัวใส่ไป ถ่ายตรงนี้ อืม
น้องไม่โฟกัสเลย แต่ก็เห็นพริกแดง
ไม่ได้โอ้ยต้อง อึ๊บ พอสะใจ โขลกพริกโขลก กระเทียม ตำเหมือนส้มตำนี่แหละลูก เรามาดูกันอึ๊บอ่าบ่สะใจ
แล้วจะยกขึ้นยกลงทำไมคะเนี่ย
มันบ่สะใจจ้า มะเขือเทศสามลูกล้างก่อน
ล้าง
โอเคจ้า ใส่ไปมะเขือเทศ
ฝั่งนี้เห็นชัดกว่าอีก
จ้ะ
ทำทำไมอ่ะ
มีดมันคมไงคะ บักนาวลูกหนึ่ง
นาวลูกหนึ่ง
แต่มันคือเหี่ยว บักนาวเหี่ยวเหี่ยวด้วย
เหมือนเราจะทำส้มตำแต่ไม่ใช่เด้อ เหลาเลมันเป็นยังไง
เหล้าเร่เหล้าเร่ มะน้ำมะนาวเรา อันนี้ มะนาวนี่เฮาฟิตไว้ ฟิตไว้ตอนมันหลายๆนะ เฮาฟิตไว้จะกิน
มันถูกๆอ่ะ
แม่น
น้ำแข็งมาเชีย วิติดนิ้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาค่ะ
ปวดแขน
เราใช้ น้ำตาล
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป แล้วก็ น้ำ ปลาร้าปลาร้า น้ำปลาร้าจ้าน้ำปลาร้า
เราทำส้มตำเหรอจ๊ะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นส้มตำทะเลจ้ะ แต่เขาเรียกเหล้าเล เหล้าเลเหล้าเล ผงนัวจ้ะ
ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายหัวลานหลาย ก้นมาเลยจ้ะ
โอ้ยล้ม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 
เอาผักใส่จ้า
ไม่ไหวแล้วจ้ะหนูเตี้ยจ้ะหนูมองไม่เห็นหน่อยนะทุกคนเพราะหนูเตี้ยนะ
ใส่ผักแก้คาวนะ เป็นผักชีฝรั่งบ้านเฮาเอิ้นหอมปี
เลดเป็ด
<laughs> หอมเป
เลดเป็ด
แก่ข้าวแก่ข้าว อืม
ไม่ต้องเอียง ใช่ปะ
หลาย สุดยอดแล้ว ขาดน้ำบักนาว
มียุ่งไร <laughs> สุรินทร์นะ
มียุงหลาย
ก็เหมือน
เหมือนอะไรคะ
เหมือนเด็กอะไรแหละ
น้ำบักนาวจ้า
เอาเส้นมะละกอมาใส่ด้วยนะ
อือหือ
แซ่บ
เอาอะไรมาแลก
หืม
เอาอะไรมาแลก
ไอ้คอมเมนต์นี้อ่ะ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม มานัวปลาแดกจ้า
เพราะว่า
วัตถุดิบจ้า
นี
วัตถุดิบวัตถุดิบ่นี่ไปเลยจ้า
ใส่ลงมาเลย
ใส่ลงไปเลยจ้า แซ่บๆจ้าสดเด้อนี่ อันนี้
เพิ่งไปซื้อมานะจ๊ะ
กุ้งกุ้งเด้งดึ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 ง
โหเต็มครกเลย
เออโคกข้าวหน่อยไปเดี๋ยวเราต้องไปซื้อโคกใหม่ละล่ะ คนมานี่ค่ะแต่จะสิคนใดว่าใดบ่รับประกันได้ค่ะ
คนว่าใดด้วยค่ะ
นี่เด้
เราก็ยำสุดก็จบแล้ว
นี่
ก็เหมือนยำทะเลนั่นแหละ
คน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 ไปจ้ะ
เหมือนยำทะเลนะคะ แต่สูตรก็คือสูตรส้มตำไม่ใส่มะละกอ
ปูปลาร้า นี่จ้าเอ้ยอย่า
เขาผู้นี้เชี่ยวชาญเรื่องอาหาร
จ้า มื้อนี้บ่ได้ออกบ่ได้ออกคลิป กินอยู่บ้าน
กินอยู่บ้านเด้อบ่มีเห็นหรอก
<laughs>
กินแต่บ้านเรานะคะ คนอื่นไม่ได้กินนะ
จ้า
ปาติโทหลายคักหลายแน่ เฮีย เสียวแขวเด้อ ใครดูตอนกลางคืนอาจจะยั่วๆหน่อยนะ
ปูมีสองตัว
มิวมิวอีกแล้
ไป กัน
วไป
โอเคจ้า นั่น แม่เฮ็ดแล้วแล้วหนึ่งชั่วโมง เราก็จะได้กับข้าวประมาณนี้นะจ๊ะ
คือแมลงวันเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ปูหนึ่ง ปูหนึ่งสามโต อันนี้ก้ามปูสุกสุก
เออ
นี่ผู้ชายย่างหอยจ้ะผู้ชายย่างหอย ผู้ชายย่างหอยนะคะ หอยหวาน ย่างเหลาเลค่ะเหลาเล
ตอน โอ้ยแมลงวัน
เหลาเลเหลาเล อ่าปุ่นอุ่น
ทุกคนดูแมลงวันนะ
กินเลยจ้า โอเค ขออนุญาตกินเด้อบานี้จ้า
เจ้า ไปกินกันเลย ไปไปไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่ตุ๊กตาพาชิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย